สวัสดีครับ มายามบ่วงครับพี่น้อง เช้าๆครับ6:30 6 โมงเช้าครับ มันนี่ส่งครึมๆว่ามีแดดครับแต่ว่าหนาวแน่หน่อย อากาศเย็นๆครับยามมื้อเช้า ก็มายามที่ห่างไว้นะครับ บกกูเลย ห่างตายเลย นะครับ <coughs> มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ยังบ่ หมายแรกนะครับ <coughs> อ้าว แต้มหนึ่งครับ หนูเท้าน้อย นี่ครับ นี่หนูเท้าน้อยแต้มแรก โอ้ผ่านเหรียญครับ พี่น้อง เอาครับ มันหมานครับแต้มหนึ่งน้อยๆ มาครับพี่น้องมาเบิ่งพ่นนี่บาทนี่ หลังจากเมื่อคืนนี้ผมบ่ได้ลงมาเบิ่งนะครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้มายาม มาเบิ่งตอนเช้านี่แหละเทียเดียวโลด ได้บ่ได้มันบ่มัน โอ้โหยังมิดอยู่ โอ้มิดอยู่มามื้อนี้ โอ้บ่มาซุ่นเลยวะ นี่ออกมาผ่านมาถึกเลยหลัง พ่นนี่น้องเอ้ย มิดอิงติ่ง มิดอิมซิมครับมองนี่ไปเฮาเบิ่งหมองไม้ครับพี่น้อง พี่น้อง ห่างไว้นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้ย กัดลัก กัดลักขาดเลยครับ อยู่ใส่เนาะเนาะบาทนี้เนาะ ตาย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  กัดลักขาดไปเลยครับนี่ ลักขาดเงาอยู่ตรงที่มึงไปของนี้ ใส่เนาะเนาะ หนูถือกอยู่นี่พี่น้อง กัดลักขาดเลย น้อง กัดลักขาดมาดีอยู่นี่บาทนี่ เลียดครับ โอ้ใหญ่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 พี่น้องใหญ่ ตัวมันกัดลักขาดแล้วครับนี่ ใช่ละหางหนู เห็นหางแล้วพี่น้องนี่ นี่ยังไงเลยพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว กัดลักขาดยังไงมันพี่น้องทีวันนี้ไหม แม่นบ่แม่นอีหลีพี่น้องนั่น นี่ละตัวมันกัดลักขาดอ่ะ เนี่ยเห็นลักเครื่องเดียวนึงเนี่ย เอ้ามันหมานพี่น้องแต้มสอง มาเรียววะ ยินเสียงแฝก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 อยู่เว้ยนี่ แต้มสองพี่น้องของใหญ่ครับพี่น้องของใหญ่ เอ้าหมานเลยพี่น้อง ตายพอดี นี่ เง่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับ มันหมานครับแต้มที่สอง กัดลักขาดมาของคือไก่พี่น้อง นี่ มันหมานนะครับ ไปครับเอามาเบิ้ง หมายต่อไปครับ มาครับพี่น้อง หมายสุดท้าย มันบ่มันได้บ่ได้ถึกบ่ถึกนะครับมีตัวบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มองนี่ถึกหนูไปแล้ว วันนี้ เบิ่งมื้อนี้มีหยังบ่ บ่ผ่านบ่ซูน นี่ หลังนี้ซูนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังมาห่าง เอาแล้วพี่น้อง บ่วงหลังอยู่นี่เสีย เสียไปใส่ก็เสียไปใส่ นี่พอเห็นแล้วหลังหนึ่งพี่น้องบ่วง เดี๋ยว บาทเนี่ย มาเคลียร์กันเฮาบ่วงบ่เห็นหลังหนึ่ง อยู่ทั้งโพ้นนี่ทั้งกลางๆคู่นี่ มึงนี่ขาดหมู่บ้าน เอาละวันนี้พี่น้อง ได้ลุ้นกันอีกครับ <coughs> มองบ่เห็นหลังหนึ่ง คนหลักว่า นี่พี่น้อง หลังอยู่นี่เลยบ่เห็นนี่ ห่างไว้ทั้งคู่นี่ ห่างไว้นี่แหละจำได้อยู่ เสีย บ่เห็น ไปใส่วะ ขั้นว่าถอนหลัก นี่มันคนเอาวะ นี่ห่างไว้ถึงนี่คักไหม ใส่เนาะเนาะ ครับ จะ สรุปนะครับ เช้านี้นะครับ กะมันอยู่พี่น้อง แต้มแรกครับ หนูน้อยเท่าๆครับหนูน้อย ซ้ำนี่พี่น้องมันดี แต่นี่ครับนี่ ของไงพี่น้อง ของไงเนี่ยไหนตี ถือกแล้วพี่น้อง กัดลักขาดเลย พอกัดลักขาดแล้วปุ๊บนี่ หนี ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องผมยางหาตึงมาบุกโดนจังพ่อปุ๊บ เบื้องโอ้ยตัวที่ลักขาดแท้ๆล่ะผมว่า อย่างไงเลยพี่น้องตัวนี้ รับประกันมั่นแท้แน่นอนครับครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้มาไอ้ ยามพี่น้อง บ่วงเสียหลังหนึ่ง นะครับ ห้อยถึกหนูอยู่ดอก <coughs> แต่ยังมือแรงมือลงมายามเนาะ เขาเจ้าก็หาอยู่หากินเนื่อน เจ้าเห็นเขาเจ้าก็สิเอาไปตัว แต่บ่เป็นหยังหรอกครับ จะแบ่งๆกันไปเขาเจ้าได้กินเฮาก็ได้กิน เดี๋ยวเขาจังเอาง่ายๆเขาเจ้ามาหางยามคืนเขาเจ้าหางแนวใดผู้ผมก็บ่จักดอกเห็นอยู่ เจ้าหางก็ยังเป็นข้อมานี่ครับ <coughs> ที่เป็นบ่วงข้อมา แต่กะผม บ่มีความรู้เรื่องนี้ดอกผมเห็นบ่เป็น นะครับ ที่เต้นสี่เดือนนี้หากินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับเช้านี้ก็มันหมานอยู่ครับ สองแต้มครับ หน่อยหนึ่งไงหนึ่ง ซ้ำหมู่บ้านนี่นะครับ แต่หมู่บ้านนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำนี่ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ ก็มันหมานอยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับบ่าวอ่ำพงศธร พันหล้อนะครับ ในการให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ